ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า กำลังเข้มข้นขึ้นทุกขณะ หนึ่งในดีลที่กำลังถูกจับตามองก็คือความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ที่มีรายงานว่ากำลังพิจารณาคว้าตัวมอร์แกน กิ๊บบ์ส-ไวท์กองกลางตัวรุกของ Nottingham Forest มาเสริมทัพ เดลิเมลเปิดเผยว่าแมนซิตี้ครับกำลังเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญากับกองกลางทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ ท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั้งในและนอกประเทศ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ซิตี้ต้องเดินหน้าเต็มสูบครับ เนื่องจากเควินเดอบรอยน์เตรียมโบกมืออำลาสโมสรหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ ปิดฉากตำนาน สิบ ปีในถิ่นเอติฮัดอย่างเป็นทางการ การขาดหายไปของเพลย์เมคเกอร์อันดับหนึ่งครับทำให้ซิตี้ต้องหาตัวแทนโดยด่วน และชื่อของมอร์แกน กิ๊บบ์ส-ไวท์ก็กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่ทีมกำลังพิจารณา มอร์แกน กิ๊บบ์ส-ไวท์ครับแจ้งเกิดจากทีมเยาวชนของวูฟแฮมตันก่อนจะย้ายมาสร้างชื่อกับ Nottingham Forest ด้วยค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นสถิติของสโมสรณเวลานั้น นับตั้งแต่ย้ายมาเขาก็กลายเป็นหัวใจหลักในแนวรุกของทีมเจ้าป่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นครับด้วยการจ่ายบอลที่แม่นยำ วิสัยทัศน์ในการเล่นที่เฉียบคม และความสามารถในการพาบอลทะลุทะลวงแนวรับได้อย่างยอดเยี่ยม ในฤดูกาลนี้ครับเขายิงไปแล้ว เจ็ด ประตูและจ่ายอีก สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสาม นัด ถือเป็นผลงานที่น่าประทับใจ แม้จะมีทีมอย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจในดาวเตะรายนี้เช่นกัน แต่แหล่งข่าวก็ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่มีภาษีเหนือกว่าด้วยเหตุผลหลายประการ ได้แก่สไตล์การเล่นที่เหมาะกับระบบของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับ น่าจะยึดตัวจริงได้ทันทีที่เดบรอยน์ย้ายออกไป งบประมาณที่ซิตี้สามารถจ่ายได้ครับในราคา หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ความมั่นคงและโอกาสในการลุ้นแชมป์ก็เป็นแรงจูงใจสำคัญสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี การเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการฟุตบอลคนใหม่อย่างฮูโก วีอาน่า ถือเป็นจุดเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของสโมสรครับ โดยเขาได้รับไฟเขียวจากบอร์ดบริหาร และเสริมทีมทันทีในจุดที่ขาด ตำแหน่งแดนกลางคือจุดที่เวียนาต้องการความสดใหม่ และกิ๊บบ์ส-ไวท์ก็คือเป้าหมายอันดับต้นๆ โดยเขาจะเป็นหนึ่งในแกนหลักของการ refresh แดนกลางควบคู่ไปกับนักเตะอย่างโรดี้ โควาซิชและฟิลโฟเดน หากการเซ็นสัญญานี้เกิดขึ้นจริงครับ กิ๊บบ์ส-ไวท์จะกลายเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญในแผนระยะยาวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยเฉพาะในยุคหลังผลัดใบจากกลุ่มนักเตะอย่างเดอบรอยน์หรือแบร์นาโดซิลวา เป๊ป กวาร์ดิโอลามองว่าเขาสามารถเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรุก ปีก หรือแม้แต่ false nine ครับ ซึ่งตอบโจทย์ความยืดหยุ่นในแท็กติกได้เป็นอย่างดี